เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หอพักหญิงแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยย่านชานเมือง หอ3ชั้น3ห้อง333 นุ่น เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เธอเป็นคนเรียบร้อยไม่เชื่อเรื่องผีและไม่คิดว่าหอพักที่ดูปกติจะมีอะไรแปลก คืนแรกเธอสังเกตเห็นพื้นห้องมีเศษอะไรบางอย่างกระจายอยู่เต็มบริเวณปลายเตียงเธอกวาดมันทิ้งไปโดยไม่ใส่ใจนักคิดว่าเป็นฝุ่นหรือขี้ผงจากรองเท้า แต่พอคืนต่อมาก็ยังเจออีกและเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นุ่นลองก้มดูใกล้ๆเธอรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ฝุ่นแต่มันคือเศษผิวหนังแห้งแข็งและบางส่วนหนาจนเหมือนส้นเท้าที่แตกมานาน เธอขนลุกแต่ก็ยังพยายามคิดว่าคงเป็นของคนก่อนหน้าหรืออะไรบางอย่างที่พัดมาตามลม จนคืนหนึ่งเธอตื่นมากลางดึกรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเปื้อนที่ปลายเท้า เปิดไฟดูผ้าปูที่นอนตรงปลายเตียงของเธอเต็มไปด้วยเศษผิวหนังแห้งๆแบบเดิม และตรงกระจกฝ้าใกล้ประตูห้องมีรอยเหมือนมีคนใช้เท้าถูวนไว้เป็นวงๆวันต่อมานุ่นเริ่มถามเพื่อนข้างห้องและได้รู้ว่าห้อง333เคยมีรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่เป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองชอบเดินเท้าเปล่าส้นเท้าแตกจนเป็นแผลและเสียชีวิตจากการล้มในห้องน้ำหลังจากนั้นแนนก็เริ่มฝันเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระจกขูดส้นเท้าแรงๆไปเรื่อยๆจนเศษกระจายแล้วมองแนนผ่านกระจก ช่วยฉันด้วย มันแตก มันแห้ง มันลอกไปถึงชาติหน้าแล้ว จนวันหนึ่งแนนทนไม่ไหวไปหาหลวงพี่ที่วัดใกล้ๆท่านก็ให้วิธีแก้แบบแปลกมาก โยมเอาครีมทาส้นเท้าไปวางไว้หน้าห้องพร้อมจุดธูป3 ดอกแล้วอธิษฐานให้เขาได้ไปเกิดในร่างที่ส้นเท้าชุ่มชื้น แนนทำตามอย่างว่าง่ายคืนนั้นเงียบสนิทไม่มีเสียงลากเท้าไม่มีเศษผิวหนังแต่มีเสียงกระซิบเบาๆชาติหน้าขอให้ส้นเท้าเนียนนุ่มนะ